โอเคครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ I am a runner Channel นะครับผมก็วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ฉีดวัคซีนกัน พอดีว่าก็วันนี้เป็นวันที่นัดหมายของตัวผมเองนะครับผม I am a runner ครับผม I am a runner นะครับผมก็จะไปฉีดวัคซีน เข้าใจว่าเป็น แอสตร้าเซเนก้า นะครับผมก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังแล้วกันว่าขั้นตอนมันเป็นอย่างไรแล้วฉีดแล้วมีผลข้างเคียงหรือว่าอาการเป็นอย่างไรนะครับผมส่วนตัวผมก็เอ่อน่าจะเป็นโรงพยาบาลที่รับผิดชอบที่ Emporium น่าจะเป็นสมิติเวชสุขุมวิทถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับผมก็ลองดูแล้วกันว่าขั้นตอนกระบวนการมันยากง่ายแค่ไหนตอนนี้เอ่อผมจองผ่านไทยร่วมใจของการไทยร่วมใจของที่อยู่ในกระเป๋าตังค์นะครับผมเป๋าตังค์แอปเป๋าตังค์นะครับโอเคไปอ่าตอนนี้เรามาถึง Emporium นะครับก็เดี๋ยวจะต้องไปจุดลงทะเบียนก่อนนะครับลงทะเบียนอ้าวตรงนี้เลยอ่ะเออเนี่ยครับอ่ะไป
เดี๋ยวด้านนี้นะครับแอปเป๋าตังค์นะครับ
อืม
เป๋าตังค์นะครับไทยร่วมใจ
อ่ะนี่ครับ
อันนี้เรียบร้อยใช่ไหม
ครับ
ยี่ห้าเอ็มโพเรียมกดย้อนกลับครับผม
แต่ว่าแต่อันนี้ใช่ไหม
โอเคครับผมเชิญครับ
ก็ได้บัตรคิวมาแล้วครับนี่นะไปรอนะครับนี่
นี่มีได้เลขเรา
เลขสวยไหมนี่เป็นไงนะครับแล้วไงต่อวะอ๋อเดี๋ยวเขาคงจะเรียกอีกทีหนึ่งอะเนาะว่าว่าไปที่ไหนไปชั้นสี่ใช่ปะเหรอโอเคเท่านี้แหละนะครับผมก็อ้าวชิบหายบัตรคิว ตรงนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าสถานที่ รอคิวแล้วกันนะครับผมรอคิวที่จะขึ้นไปฉีดด้านบนนะเข้าใจว่าอ่านมานะเข้าใจว่าเขาไปฉีด ชั้นสี่นะครับผมก็ มาต้องมารับบัตรคิวลงทะเบียนที่นี่นะครับผม นะครับก็ จะเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืน โดนปลุกอีกแล้ว มันทำให้แบบ ร่างกายเพลียๆนิดหน่อยนะครับ คือด้วยด้วยความที่ว่าตัวเองทำงานไอทีใช่ไหมก็ต้อง support ยี่สิบสี่ชั่วโมง โดนปลุก โดนปลุกประมาณตอน นอน นอนตอนเที่ยงคืน แล้วก็ โดนปลุกตอนประมาณตีห้าครึ่ง อืม ก็ต้องมาแก้งานแล้วก็นอนต่อหลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่น ก็เลยแบบ เลยแบบ ไม่รู้ดิ แปลกๆตื่นขึ้นมาประมาณสิบโมงเช้าครับสิบโมงเช้าก็ ไม่ค่อยหลับหลับไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันแต่ฉีดมันก็ต้องฉีดอยู่แล้วแหละนะครับ ความดันขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แต่ ไม่เคยเป็นความดันขึ้นแบบอย่างนี้นะครับ นะ อ่าเขาเขาเริ่มจะเรียกแล้วครับ เขาเริ่มจะเรียกแล้ว โอเคเดี๋ยว พอตอนเรียกเดี๋ยวเราค่อยถ่ายใหม่แล้วกันนะครับ การเรียกคิวจัดได้ว่าไวพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมคือ ก็ ไม่ช้าไม่เร็วแล้วกันไปเรื่อยๆทีละห้าคนห้าคนอะไรเงี้ยสังเกตดูก็ ก็ น่าจะได้คิวเร็วๆนี้แหละนะครับ เรียกคิวแล้วครับ ขึ้นเลยเหรอ อ่ะ ขึ้นเลยครับเราจะขึ้นไปฉีดยาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินออโตยะกันต่อนะ
วันคนไม่เยอะ
<laughs> นะ
เขาอยากกินสีม่วง
นะ ถ้ามาตอนเที่ยงคนก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับผมเนี่ยมันก็มีป้ายบอก นะครับผมว่าไปทางนี้นะจ๊ะเดินตามลูกศรสีแดง อ่า ไป
เราก็กลับไปที่เก่า
ถามว่าตื่นเต้นไหมก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากมาย <laughs> ก็ฉีดๆไปนะครับผม อยากให้งานวิ่งกลับมาไวๆอยากวิ่งแล้วนะครับผมเลยเลยฉีด <laughs> นะครับ ให้เดินตามลูกศรสีแดงไปนี่ครับ ปั๊บโอเค นี่ อย่างนี้นะครับผม นะครับ ใช่ เราก็มานั่งรออีกครั้งหนึ่งข้างบนชั้นสี่ครับนะครับผมนะก็ที่เจ้าหน้าที่บอกก็คือว่าในพื้นที่ถ่ายไม่ได้นะครับผมถ่ายไม่ได้ก็เดี๋ยวรอเสร็จก่อนละกันนะครับโอเค ก็ฉีดเสร็จแล้วครับก็ได้รับใบ วัคซีนมาแล้วนะครับผมก็นั่นแหละ ก็คือจริงๆแล้ว หลังจากที่ฉีดวัคซีนไปนะก็ เหมือนจะมึนหัวหน่อยๆนึงแต่มึนหัวคือไม่รู้ว่ามึนมึนหัวเพราะว่าตื่นกลางดึกมาทำงานหรือว่า หรือว่าเพราะฉีดวัคซีนแม่งแยกไม่ออกจริงๆนะครับผมนะก็ นั่นแหละในกระบวนการของ ของของการฉีดวัคซีนถือว่าทำได้อย่างไวแล้วก็มีประสิทธิภาพอยู่พอสมควรเลยสำหรับที่ เอ็มโพเรียม นี้นะครับผมก็ ก็ เป็นอะไรที่โอเคเป็นอะไรที่โอเคโรงพยาบาลสมิติเวชด้วยนะครับผมแล้วก็ฉีด แอสตร้าเซเนกาด้วยนะครับผมคือโดยตอนแรกอ่ะก็เข้าเข้ามาปุ๊บที่ที่ผมไม่ได้ถ่ายเพราะว่าก็ ไม่ได้ทางสถานที่ไม่ได้ให้ถ่ายถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอไว้นะครับผมก็ทำตามระเบียบ เข้ามาก็ ชั่งน้ำหนักวัดความดัน แล้วก็ แล้วก็ฉีดยาเลยอ๋อลงลงทะเบียนก่อนลงลงทะเบียนผู้ป่วยแล้วก็ไปฉีดยา พยาบาล มือเบามากมือเบามากนะครับผม จะบอกว่าฉีดเหมือนมดกัดนี่ ไม่ใช่ด้วยเพราะว่า ไม่รู้สึกเลยพอแบบจังหวะที่แบบเข็มจิ้มเข้าไปที่แขนน่ะ ไม่รู้สึกว่า ว่ามดกัดด้วยคือแบบ ไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยพยาบาลมือเบามากนะครับผมก็ โอเคแล้วก็มานั่งสังเกตอาการสามสิบนาที มึนหัวมันมันไม่ถึงกับมึนหัวชาชาที่หัวนิดๆนั่นแหละคือมันเป็นอาการโดยปกติของคนนอนน้อยอ่ะเออก็ แยกแยกไม่ออกนะครับผมแยกไม่ออกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผมอาการหลังจากฉีดเป็นแบบนี้แล้วแต่เราก็ยังมี มากินออโตยะต่อนะครับที่นี่ <laughs> เออ ก็เดี๋ยวดูอาการ ต่อไปในช่วงเย็นๆแล้วกันว่าอาการต่อไปในช่วงเย็นๆจะเป็นยังไงนะครับโอเค เราเริ่มฉีด วัคซีน แอสตร้าเซเนกาไปตอนประมาณเที่ยงนะครับผมก็ตอนนี้บ่ายสองก็ กลับมาคอนโดแล้ว อาการชาที่หัวมึนๆหัวที่อยู่ตอนเฝ้าอาการ รอดูอาการอะนะก็ หายไปแล้วตอนตอนนี้หายแล้วไม่มีอะไรแล้วตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่า ไหล่หนัก เอ่อแขนที่ข้างที่ฉีดมันจะหน่วงๆนิดหน่อยนะครับอืม ก็น่าจะเป็นผลของวัคซีนนั่นแหละ มันหน่วงๆเท่านั้นเองหน่วงๆเหมือนฉีดไข้ไข้หวัดใหญ่อะแต่ก็เบากว่า ถ้านับถึงมาแบบระดับศูนย์ถึงสิบนะประมาณ สองถึงสามละกันนะครับ ก็เดี๋ยว นี่แค่เบาๆ ถ้าจะมีอาการน่าจะเป็นตอนตอนเย็นๆมากกว่าแหละนะครับว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อเราฉีด แอสตร้าเซเนกา โอเคครับ เรามารายงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตอนนี้ สองทุ่มละ สองทุ่มละก็ ยังไม่มีอาการอะไรสำหรับอาการข้างเคียงหรือว่า ผลของการฉีดวัคซีน แอสตร้าเซเนกานะครับผมผมก็ยัง ไม่ได้ ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้อะไรนะครับผมตอนนี้ ฉีดตั้งแต่ตอนเที่ยงตอนนี้แปดชั่วโมงแล้วแต่เขาว่ากันว่า มันจะเป็นช่วงแบบว่าแบบสี่ทุ่มห้าทุ่มหรือถึงตีสี่อะไรประมาณอย่างนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน ก็ถ้าไม่ไหวยังไงก็อาจจะเตรียมพารากินไว้ก่อนนะครับผมก็ยัง ถ้าพูดตรงๆก็ อาการปกติดีทุกอย่างนะครับณตอนนี้นะต้องบอกว่าณตอนนี้ไหล่ที่บอกว่าไหล่ปวดต้นแขนตรงนี้ปวดตรงนี้ใช่ไหมก็ ไม่ค่อยปวดละพอฉีด แอสตร้าเซเนกาปุ๊บเนี่ยทุกคนจะบอกว่า กินเยอะขึ้น อะไรอย่างเงี้ย เป็นอุปทานหมู่หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เพราะว่า ผมก็กินปกติ ไม่ได้ตั้งตั้งแต่มื้อที่กินออโตยะไปอะใช่ไหมครับ ก็ ไม่หิวอีกเลยก็เดี๋ยวเพิ่งกินเสร็จตอนสองทุ่มนี่แหละอืมก็ไม่ได้กินอะไรเลย นะครับ อาการ คือถ้าจะมีอาการเมื่อยคอเมื่อยไหล่อะไรอาการพวกเนี้ย มันคืออาการที่ผมเป็นประจำอยู่แล้วเพราะว่าผมทำงานคอมพิวเตอร์ใช่ไหมเนี่ยก็หน้าจอก็จ้องจ้องแต่จ้องแต่คอมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเออก็ work from home ก็เนี่ยนั่งอยู่กับเก้าอี้ตัวเนี้ยตลอดแล้วก็ ทำงานด้วยเนี่ยคอมพิวคอมพิวเตอร์สองตัวครับก็ มันก็ เป็นออฟฟิศซินโดรมอยู่ปกติอยู่แล้วนะครับผมนะก็ มารายงานตามนี้แล้วกันว่าอาการยังคงเป็นปกติอยู่นะครับก็ยังไม่มีอะไร เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวช่วงดึกๆถ้าอาการมาเดี๋ยวจะจะมารายงานกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ตอนนี้ห้าทุ่มครึ่งแล้วครับผมก็ อาการเหรอ ยังไม่มีอะไรนะยังไม่มีอะไรแต่ก็ใส่เสื้อไว้ก่อนแล้วก็เพื่อไม่ให้ มันลามไปมากกว่านี้เมื่อกี้วัดไข้ได้ สามสิบเจ็ดจุดสอง ครับก็ แต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรยังไม่ได้รู้สึกตัวรุมๆด้วยซ้ำแต่ว่ารู้สึกว่าหนักไหล่หนักคอ ผิดปกติอันเนี้ยหนัก หนักคอหนักไหล่ทั้งสองข้างนิดหน่อย พยายามจะนอนก็นอนไม่ยังไม่นอนยังนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่ามันยัง ยัง ยัง ยังไม่รู้สึกว่ามันเป็นไข้อะไรมากมายนะครับผมแต่ทุกคนบอกว่าเดี๋ยวตีสี่เดี๋ยวมันจะเป็น ก็เดี๋ยว กินยาก่อนกินยาแล้วก็ ลองดูว่า คืนนี้มันจะเป็นยังไงส่วนวันนี้ขอตัวหลับก่อนแล้วกันครับ บ๊ายบายจ้ะ ตีห้าครับ ตีห้าแล้ว ไม่ได้รู้สึกอาการอะไรเลย แต่ว่ารู้สึกว่าหนักคอ
อ๋อ
อืม รู้สึกว่าหนัก หนักคอ หนักไหล่ ขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ ไม่ได้ แบบ ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ย กินยาอีกรอบไป อืม ไป ไปฉี่ก่อน ฉี่เยอะนะ เราก็ เราก็อาศัยกินดักเอานะ นี่ครับ ยานี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อันนี้ยาเม็ด เม็ดละเท่าไหร่นะ พาราเนี่ย
ห้าบาท
เม็ดละห้าบาท แพงนะ <laughs> พานา พานาดอลนะ
เนาะชั่วโมงแล้ว
เหรอ ไข้ลงแล้วเหลือ สามหกจุดสี่ นะ ข่าวเท่า ข่าวเท่าไหร่วะ อืม
เอาอีกไหม
อะไรอ่ะ
น้ำ
มากินน้ำไม่เยอะอ่ะ ฉี่แม่งทั้งคืนอ่ะ เพราะว่ากลัว ใช่ไหม
เสียบเลย
อ่ะ เสียงอะไรวะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่า ตอนที่หัวค่ำก่อนนอนวัดได้ สามสิบเจ็ดจุดสอง ใช่ไหม คืออาการเขามีอย่าง อย่างเดียวเนี่ย คือหนักคอ หนักคอ หนัก หนักไหล่
เขาเห็นไปเลย
มันทำให้นอนไม่ค่อย นอนไม่ค่อยสะดวกสบายสักเท่าไหร่นะ แล้วตัวเป็นไง
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นอะไรเลย ตัวลุมๆไหม ไม่ ไม่ ไม่ลุมด้วย ชิบหายภูมิขึ้น ขึ้น ขึ้นปะวะ
ได้
อ่ะ เดี๋ยวดูแล้วกันว่ามัน เท่าไหร่ ได้ยังวะ
ได้แล้ว
สามหกจุดสาม
เท่ากันเลย
เออ อย่าไปคิดมาก หลับ หลับดีกว่า <laughs> ไป นอนต่อ อ่ะ ตื่นแล้วครับ อัปเดตอาการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากที่ฉีด แอสตร้าเซเนกา เข้าไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อคืนต้องบอกว่า ไม่มีไข้นะ ไม่ได้มีไข้อะไรเลย แล้วก็ เอ่ หนัก หนักมากคือมันหลับไม่สบายครับ มัน มันหนักคอหนักบ่าหนักไหล่หนักตรงนี้หมดเลย ไม่ได้มีไข้ไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าตื่นเยอะไปหน่อยเพราะว่า ก็คุณภรรยาคุณแฟนนะก็กินน้ำเยอะก็เลย เลย เขาเรียกว่าอะไรก็ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำสองสามครั้งอะไรเงี้ยพอพอเขาลุกอะเราก็ เราก็ ลุกด้วยเพื่อไม่ให้เสียเวลาเพราะว่าเราก็ตื่นด้วยก็ฉี่ๆไปด้วยเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ <coughs> นอนกิ้งไปกิ้งมากิ้งไปกิ้งมามา สัก ถึงประมาณแบบ สะดุ้งจริงๆมันก็ตื่นเรื่อยๆอ่ะแปดโมงเก้าโมงอะไรประมาณอย่างนั้นนะแต่ว่าก็ลุกจริงๆอ่ะก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งอย่างเงี้ยนอนกิ้งไปกิ้งมาถามว่า ไม่ได้มีไข้ตัวรุมๆอะไรไหมก็ไม่มีสิ่งสำคัญอย่างเดียวสำหรับตัวผมเองนะที่ฉีดวัคซีน แอสตร้าเซเนกาไปเนี่ยก็คือการ เนี่ยมันจี้ตั้งแต่ต้นคอยัน ยันไหล่อ่ะเออ ตรงช่วงที่ฉีด ฉีดวัคซีนก็หน่วงๆหน่อยๆจริงๆแล้วมันก็ปกติเลยนะนะแล้วก็ ไข้ไม่มีแล้ว อย่างอย่างเมื่อคืนที่วัดได้ สามสิบเจ็ดจุดสอง แล้วก็กินยาพาราไอตัวพาราดอไปอะกินยาแบบ พาราแบบ ตัวเจ๋งๆเลยอ่ะเออกินยาเผื่อไว้ก่อนเลยผมกินสองช่วงนะ กินตอนก่อนนอนทีนึง แล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนว่าสะดุ้งตื่นมาฉี่ตอนแล้วก็กินตอนตีห้าอีกทีนึง เออไอยาเนี่ยไอยาพาไอยาเม็ดเนี้ยพาราดอเนี่ยมันมันออกฤทธิ์ไว อืม สิบนาทีก็ สลบเหมือดแล้วแบบ เหมือนเหมือนเหมือนไข้หายเลยอะไออย่างอย่างเมื่อคืนเนี่ยแบบวัดไข้ได้สามสิบเจ็ดจุดสองใช่ไหมพอกินยาแบบสักสิบนาทีวัดอีกทีหนึ่งเหลือสามสิบหกจุดหกเงี้ยอย่างเมื่อเช้ามาเมื่อเช้าตอนตื่นมาเนี่ยก่อนที่ก่อนที่จะลุกมาแปรงฟันเนี่ยก็ ก็ สามสิบหกจุดห้าเป็นเป็นปกติทั่วไปนะครับผมนะก็ นั่นแหละ อ่ะ เรา เราจะอัปเดตอาการกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะ นะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน อืม อาการเรื่องหัวใจไม่ไม่มีอ่ะอืม ไอ้เจ้าอาการ หนักคอบาไหล่อะครับมัน ผมรู้สึกว่า มันเหมือนกับอาการที่แบบเพิ่งหายไข้มาซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ได้เราไม่ได้เป็นไข้เลย อาจจะเป็นเอฟเฟกต์นั่นแหละอาจจะเป็นเอฟเฟกต์ของ ของวัคซีนนั่นแหละนะครับผมก็เดี๋ยวติดตามกันต่อแล้วกันหลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไป เราจะ เกิดอะไรขึ้นกับตัวเราบ้าง เราฉีด แอสตร้าเซเนกา เข็มแรกไปนะครับ